นำเข้าจากประเทศเกาหลีใต้ชื่อ Alexis Advanced Booster Ampoule ถือว่าเป็นแอมพูตัวแรกของประเทศไทย ต้องบอกว่าวันนี้ทำไมเราถึงกล้าพูดว่ามันเป็น Booster Ampoule นะครับ เพราะว่ามันใช้เทคโนโลยีชั้นสูง แล้วก็ผลิตจากโรงงานชั้นนำในประเทศเกาหลีใต้นะครับ ถามว่าตัวมันเองคืออะไรนะครับ ตัวนี้เองนะครับต้องบอกว่ามีความเข้มข้นมากกว่าเซรั่มถึง สิบ เท่านะครับ แล้วก็มีสารสกัดจากธรรมชาติถึง ยี่สิบสาม ชนิดนะครับ ตัวเด่นๆของเราก็คือตัวเอ่อ Propolis นะครับ ซึ่ง Propolis เองเนี่ยมันลดการอักเสบนะครับ แล้วก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูเซลล์นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือน้ำมัน myrrh นะครับ น้ำมัน myrrh เนี่ยต้องบอกว่าใช้กันมานานนะฮะ ตั้งแต่สมัยอียิปต์นะครับ เป็น สองหมื่น ปี เพราะมันสามารถที่จะช่วยการ reborn เซลล์ และทำให้เซลล์เนี่ยฮะไม่เสื่อมสภาพได้ง่าย อีกตัวหนึ่งก็คือสาหร่ายสีแดง อันนี้แค่เป็นตัวอย่างที่เรายกให้ดูนะครับ แค่ สาม ตัว แต่ลองจินตนาการดูนะคะ อีก ยี่สิบ ชนิดที่เราบรรจุเข้าไปในขวดเนี่ยฮะ มันสามารถที่จะฟื้นฟูสภาพผิวได้อย่างไรนะครับ นอกจากนั้นนะฮะ ถ้าเราดูบนนะครับหลังผลิตภัณฑ์นะฮะ จะมีการรับประกันโดย Samsung ซึ่งถามว่า Samsung ตัวเนี้ยมันเป็นตัวหนึ่งที่มาการันตีว่าสินค้าตัวนี้มีคุณภาพและมาตรฐานนะฮะ ตามที่ผู้ผลิตแนะนำจริงๆ ถ้าใช้แล้วแพ้หรือระคายเคืองเราเคลมประกันได้นะครับ ไม่พอนะฮะ เรายังได้รับการรับรองมาตรฐานจากประเทศเกาหลีอีกหลายตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เค เอฟ ดี เอ นะครับ เค ซี เอ นะครับ แล้วก็ในส่วนของแบรนด์ K นะครับ อันนี้คือมาตรฐานอุตสาหกรรมของประเทศเกาหลีใต้ แล้วก็จากโรงพยาบาลศัลยกรรมชื่อดังในประเทศเกาหลีใต้ วันนี้เองเนี่ยนะฮะ เราก็อยากจะมานำเสนอในราคาที่ย่อมเยา เอ่อ ถ้าที่เกาหลีนะฮะ ต้องบอกว่าราคาสูงกว่านี้เยอะ ถ้าโดยประสิทธิภาพนะฮะ อันนี้จะเทียบเคียงกับในส่วนของเคาน์เตอร์แบรนด์ที่ขายกัน ห้าหก พันนะครับ เราใช้ของดีแบบนี้ คุณภาพดีแบบนี้ ในราคาที่คนไทยสัมผัสได้แค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อันนี้ก็ฝากแนะนำนะฮะ ถ้ามีโอกาสก็ลองใช้กันดู
ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น แล้วก็อ่อนโยนต่อผิวหน้า เกลี่ยก็คือซึมไปกับผิวเลย ช่วยลดริ้วรอย จุดด่างดำบนใบหน้าของเรารอยฝ้ารอยกระ แล้วก็รอยคล้ำใต้ตา ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีในการผลิตที่ได้รับการรับรองจาก หก หน่วยงานคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็น Korea เอฟ ดี เอ Korea Cosmetic Association นะคะ แบรนด์ K K Beauty แล้วก็ยังได้รับการรับรองด้านประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์นี้จากนายแพทย์คิมซุงนำ เจ้าของโรงพยาบาลศัลยกรรมชื่อดังในย่านกังนัมอีกด้วยนะคะ